ครับตอนนี้กำลังทำการปิ้งข้าวโพดนะครับสำหรับอาหารค่ำคืนนี้ก็คือสีได้กินแต่ข้าวโพดนี่แหละครับกูละพักแล้วก็นอน เมื่อยเมารถแปดสิบแปดโค้งทั้งขึ้นทั้งลง คุ้มครับทริปนี้คุ้มดีเอ่ออ้วกประมาณรอบสองรอบแล้ว เป็นข้าวโพดที่ผ่านการคัดกรองมาอย่างดีโดยคู่อามนะฮะเนี่ยย่างทั้งฝักเลยใช่ไหม
ได้ครับ
อืมย่างทั้งฝักเลย
แต่พอปรุงนิดนึง
อืม
แล้วก็ให้
นะฮะ
เร็วอยู่มันจะหอม
โอ้
ไม่ไหม้เข้าเนื้อ
ตอนนี้กำลังถ่ายเชฟมาไม่เห็ดเอ่อลาบเป็ด
กันนิดนึง
นะเพราะว่ามีเครื่องปรุงให้หยังกับบ่ได้ต้องทามัน
มีอยู่
นี่มีอยู่แต่ก็บ่ครบหรอก แต่ก็ต้องทาเขาก็แล้วครับ นัดกันอยู่ผาชะนะไดมาจบที่โฮมสเตย์แต่ว่าเป็นหยังครับงามคือกันงามอยู่บรรยากาศของ
มันขึ้น
พ่อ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 
เอ่อวินสันอ่าวินสันนายมาทำไม
ลุงอามปิดปิดประตู
นายกลับลงไปเลยนะวินสัน
ไอ้ดีครับ ดิฉันลงไปกันไป
เออมันไม่ใช่ที่ของนายนะ นายนี่เหมาะแก่การนอนใต้ตลังบ้าน ไม่เหมาะแก่การขึ้นมาข้างบนเรา ถึงว่าเราจะมีสปีชีส์คล้ายกันก็ตามแต่ นายกลับลงไปนายก็ทิ้งร่องรอยไว้นู่นดูรูปส้นตีนเนี่ย เป็นลายบางคนก็คิดอาจจะเป็นรอยหมีแพนด้าหรือเปล่า ไม่ใช่นะ นี่คือส้นตีนของวินสันนะที่ย่างกายเข้ามาเอ่อหาพวกเรา แล้วผู้อามจะทำของหวานให้กินใช่ไหม จะเอาข้าวโพดมาซอยแล้วใส่กะทิแล้วก็พับแล้วก็ห่อ
ครับ
แล้วก็กิน
น่าจะได้กินเช้าครับ
เอ่อถ้าทำอย่างนั้นก็ประมาณตีสองน่าจะได้แดก แต่ก็นี่แหละรอกินข้าวโพดไม่รู้ว่าขาวหรือเหลืองเนี่ย
เหลือง
เหลืองอืมแมนบ่อ่าด้านหลังก็จะเป็นเอียงบุล่ะ
เป็นห้วย
เป็นปลา
เป็นหนามบ่
ห้วย
หรือเอียงนะครับบ่ฮู้คือกันเพราะว่า
มันมืดตึ๊ด
มันมืด แต่ว่า
ต้องรอเช้า
เอ่อแต่ว่าสักพักหนึ่งที่ผมอันแนมเข้าไปบางสิ่งผมเห็นแสงไฟอยู่มันอยู่ไปปลายๆพุ่นเด้แสงไฟแสงไฟน่าสิคนซองเขียดนะครับน่าสิคนซองเขียดอยู่ฝั่งต้นตั้งพุ่นบ่มั่นใจว่าเป็นภูเขาบ่หรือว่าเป็นอันนี้บ่สามารถแนมได้แต่พกอยู่ข้างงามแห่งครับ อ่ามี
บ่เห็น
เอ่อมีสิ่งสานั่งพร้อมอันนี้เป็นพริกครับ
มีชิงช้ามีโซฟา
อันนี้มีพริกครับ ใส่ลาบเป็ด
อ้าววัตถุดิบที่เอามามื้อนี้มีหยังแหน่
มีนางโฟมครับนี่ เออไม่ลูกชิ้นก็เหรอ
เออปิ้งลูกชิ้นกินกันเลย
ลูกชิ้นที่สามารถ ย่างได้
เออยังชิมก็ได้
อ่ามีนมแลคตาซอย
เออก็ไหน
มีบักนาวเดี๋ยวบักนาวมาบีบใส่ลูกชิ้นกินครับตัวนี้ เฮ้ย
บ่แม่นบ่ได้เอาถ้วยน้ำ อั่น ขวดน้ำจิ้มมาบ่
ขวนจิ้มก็แม่นอยู่หลังรถบ่ผมบ่ได้เห็นบ่คือขานยากเหรอครับ แต่ว่าข้างโฮมสเตย์ดีอยู่เด้ครับ เพราะว่ามันมีมันมีปลาแดกให้ครับตัวนี้โอ้แม่นโลน่าสิเป็นขี้เถ้าดีครับมีเตามีถ่านให้เอ่อมีของให้กันว่าเฮาบ่มีกับข้าวเตรียมมาเพิ่นก็ให้พายของย่างไปหาอยู่ตรงหน้านะครับ
อุปกรณ์
อ่า ซึ่งเราสามารถเฮ็ดได้นะครับ
อืม หาเห็ด
อ่าเพิ่นเป็นตาครับตาหมากนะครับเพิ่นไปหาเห็ดนะครับ เพิ่นค่อนข้างที่พร้อมนะครับบ่ว่าสิอ่าหมวกพุ่นหมวกทั้งหลังพุ่นเพิ่นให้ใส่หมวก
เย็บติดแล้ว
เอ่อเนี่ยหมวกเพิ่นให้ใส่หมวกแล้วถือตะกร้าพายไปหาเห็ด หรือว่าใส่หมวกพายก็พายก็ของลงแม่น้ำไปหากินนะครับ แต่ว่าในราคาอ่า600ใบแดงที่พักอ่าอ่าหกคนนะครับบ่แพงเลยครับราคานี้นะครับตกตกเฉลี่ยคนละ100บาทนะครับอ่าที่นอนด้านในก็ค่อนข้างที่สิดูดีอยู่ครับ มีไฟฟ้ามีหยังใช้นะครับ มีพัดลมนะครับอ่าผู้ใดมาอ่าน้อยคนก็สิมีหลังน้อยให้นะครับ หรือว่าผู้ใดมาน้อยคนแต่อยากอยู่หลังใหญ่ๆจั่งซี้ก็ถ้ามาผู้เดียวก็นอนไปติเจ้า <laughs> อะไปครับผม